สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ในช่วงเที่ยง สวัสดีพี่ดำด้วยครับนะฮะ พี่ดำสิรินะวันนี้ออกมาจากบ้านนะฮะ FC นะฮะ โอ้โห นะฮะผิดปกติแล้ววันนี้นะฮะ ผิดปกตินะฮะ ช่วงเที่ยงนะ FC ไปเดี๋ยวเราพา FC ไปชม ชุมชนยูทูบเบอร์กันครับในช่วงเที่ยงนะครับ เที่ยงวันทันเหตุการณ์นะฮะ ทันข่าวเที่ยงวัน นะฮะ ล่าสุดช่วงเที่ยงนะฮะ ว้าว มีอะไรมาขายที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะ FC โอ้ มาแล้วเจ้าของบ้าน สวัสดีเมฆสตอรี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อ เมื่อเช้ามาเอาลวดเด้อ20 เส้น
ลวด
เอา
ตัวไหน
ลวดเชื่อม มาเอาอยู่บ้านเจ้า ลุงพลให้มาเอา
ครับ
<laughs> พอดีมาแล้วไม่เจอเมฆนะฮะมาขอกับทีมช่างไป
มันมีกล่องหนึ่งอยู่หลังบ้าน
นะเอาไปให้แล้วเมื่อเช้าเอาไป ให้ลุง20 เส้น นะ นี่ครับบ้านเมฆนะฮะโอ้ติดผนังแล้ว FC
ครับก็เริ่มติดแล้ว
โอ้ช่างเพิ่นบ่พักเที่ยงเนาะ เฮ็ดลุยงานเที่ยงเลยอ่ะ
ก็ ไม่รู้เดี๋ยวก็พักแล้ว
อ๋อ นี่ครับเที่ยงวันนะฮะ FC นะครับทีมช่างก็กำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวให้เพื่อนเห็ดไปซะก่อน FC เดี๋ยวเราค่อยมาส่องนะฮะ
ผมก็ยังไม่ได้ถ่ายเลยเดี๋ยวถ่าย
นี่ครับล่าสุดเห็นไหมฮะผนังด้านใน FC
สวัสดีทุกท่าน
อ๋อ
น้อยนะครับ
มาส่องดูสักหน่อยก่อน
จะเป็น ด้านในนะครับ
โอ้ สวยมาก กำลังตัดเลยนะครับ ช่างก็ กำลังวัด นี่ฮะ
เป็นระเบียง
โอ้สวย
นี่เป็นฝาแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้เส้นเล็กที่จะมาถัก ตัวนี้ก็จะเป็นประตูเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน
นิกกี้นี่หนาวหรือร้อนเนี่ยมันนอนตากถังน้ำแข็งไหม
เมื่อกี้ รู้อารมณ์เขา
แปลกๆ FC
เราก็เป็นแบบนี้แหละชอบเนี้ย อีกหน่อยก็เข้าไปนอน
อีกหน่อยก็เข้าไปนอนนะ
ก็เขาก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
นี่ครับ FC ครับ
เดี๋ยวหน่อยมีบ้านของตัวเองก็นอนในบ้านนะ
บ้านหลังน้อย แต่ว่าไม่เล็กเลยนะครับ
อันนี้
ข้างในกว้างมาก
สั้น
เห็นว่าเป็นแบบนี้แต่ว่าไม่ได้เล็กนะ FC
อะไร
แค่ไม่มีระเบียงหน้าบ้านเฉยๆนะ ที่เหลือก็คือกว้างเหมือนบ้านหลังอื่น นะ
เจ้าก็ลุกขึ้นสิ โอ้อันนี้อัน ใส่คัตเตอร์ตัดกระขาดบ่ มันมีอีกอันหนึ่งไหมเป็นแผ่นสีเขียวนะเข้าไปใส่ใน
นี่ครับ ล่าสุดเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะที่บ้านพี่รอมนะ FC นี่ บ้านพี่รอม ล่าสุดมีนั่งร้าน มีการติดนะครับชายคาออกมานะครับ FC ติดตั้งชายคา โครงเหล็กขึ้นแล้ว นี่
ลาดใส่รถค่ะ ร่วมก็ได้ จ้า
สวยครับ ตอนนี้ ข้างหลังบ้านทีมช่างก็พัก เที่ยงนะครับ นั่งเล่นกันอยู่ หลังบ้าน โอ้ ติด ฝ้าเพดานด้วย
2 ปีแล้วบ่
FC ครับ ว้าว
กินหยังก็บ่ได้
ติดฝ้า ลายผีเสื้อ
ว่ามา ยาก็บ่สูบบ่แม่นบ่
สวยครับสวย บ้านพี่รอม ตัวนี้น่าจะเป็น ประตูทางขึ้นหรือเปล่านะ นี่นะฮะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ FC ทั้งบ้านนะฮะ FC ทางบ้านชอบบ้านหลังไหนครับ ในหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ มีแต่หลังสวยๆนะครับนะ บ้านพี่ชิด บ้านแอดชัย บ้านพี่รอม นะบ้านพี่แอน บ้านลุงจิน บ้านเมฆนะ บ้านลุงพันธ์นะ บ้านพ่อฟื้นนะ บ้านพี่เสือก็กำลังมานะ FC
หาลูกที่อยู่คำตะพาน เบิ่งอันไหน โอ้แก๊สนี่เอาน้ำเขามานั่นก็ได้ตัวคันมีแก๊ส คันมีแก๊ส ฐานเก่ามันยังสี่แล้วก็เขาเอาเทิร์น
นี่นะครับบรรยากาศหลังบ้านของพี่ลอมนะฮะ ช่วงพักเที่ยงนะฮะ FC นะพอดีแอดอดิศรมาหลังบ้านนะฮะแล้วก็เจอนะครับข้าวหนึ่ง มัดนะฮะยังไม่ได้เก็บนะ FC ก็เลยเอาสาย มัดนะครับหิ้วไปไว้อยู่หลังบ้าน บ้านนอกดาวของคุณป้านะ FC อันนี้ผมเอา สายนี่มามัดนะเพื่อจะได้ห่อไปง่ายๆนะฮะเดี๋ยวไปไว้อยู่บ้านของลุงกับป้านะฮะ นะครับตอนนี้เราก็ออกมาด้านหน้านะ FC เดี๋ยวมัดข้าวเดี๋ยวไว้นี้ก่อน เดี๋ยวเราเอาค่อยเอาไปส่งนะฮะ มาเดินอัปเดตบ้านพี่เสือกัน หลังจากที่เมื่อวานเราเท คอนกรีตกันไปนะ FC นะครับโอ้สวยงาม บ้านพี่เสือ เดี๋ยวบ้านนอกดาวมาก็ตั้งเลยเนาะ FC เนาะ สุดว้าวครับบ้านพี่เสือ ก็เหลือต่อไปก็เหลือบ้านแอดอดิศรนะหลังปีใหม่ ค่อยเทพื้นนะฮะ ก็ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แอดด้วยละกันนะบ้านยังไม่มีนะฮะจะเทพื้นไว้เหมือนพี่เสือ จะเทพื้นไว้ก่อนนะฮะหลังปีใหม่ ก็ค่อยๆทำไป แดดร้อนนะฮะ อันนี้ก็มีแม่ค้านะฮะ มีกาแฟร้อนไหมฮะ
ครับผม
กาแฟร้อนแก้วหนึ่ง ก็กาแฟเย็นดีกว่ามันเที่ยงละ มันร้อนแค่นะ ยังจะไปกินกาแฟร้อนอีกนะ FC เอาเป็น
กาแฟเย็นนะครับ
กาแฟเย็นแล้วก็โกโก้แก้วหนึ่ง นี่ครับ แม่ค้าขายดี มาหาหน้าลุงพลตลอดนะ FC เห็นว่าช่วงงานบวงสรวงก็มีออเดอร์แล้วเนาะ เห็นว่ามีคนเหมาแล้วนะ FC นะครับ วันนี้ก็มีหมากทันเนาะมาด้วยนะฮะ
วันนี้มีทั้งซีฟู้ดน้ำมีทั้งหมึก
อืม
ย่างก็มีหมึกย่าง
โอ้
ไม้ละ10 บาท
มีหมึกด้วยอันนี้มีอะไรเนี่ยเห็ด
เห็ดเอามายำรวม
เห็ดเอามายำ
เอามายำมีพวกยำ
อืม นี่นะครับ ก็มาขายของ
มีนึ่งมีทอด
อืม
ลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้นทอด
ก็ เห็นทีมช่างทำบ้านของพี่รอมก็มาอุดหนุนอยู่นะเมื่อกี้นะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่ฝาก TP Coffee TP Gogo เสื้อองค์ปู่ปาริจิต 0927947526 สั่งได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ